ตอนนี้เราอยู่กันในเกม undawn คลิปนี้เราจะมาดูระบบตีบ้านที่หลายคนสงสัยกัน อย่างที่เคยบอกเอาไว้ว่าเกมนี้มีระบบตีบ้านแต่จะแตกต่างจากเกมที่เป็น PVP มาก เพราะเกมนี้เป็น PVE นะครับ เงื่อนไขขั้นต่ำของการตีบ้านคือเราจะต้องมีเลเวลเกิน 26 และบ้านเกินเลเวล 4 จากนั้นให้เรามาคุยกับเดวิดที่อยู่ในสวนโนอาของแคมป์แล้วซื้อการ์ดถอดรหัสราคา 1,000 ทองมากดใช้ จากนั้นให้เรากดรับภารกิจสายลับ ซึ่งตัวเกมจะสุ่มเราไปพื้นที่ของแคมป์อื่นโดยอัตโนมัติ ในช่วงเวลานี้ผู้เล่นฝ่ายเจ้าของแคมป์จะได้รับสัญญาณเตือนและสามารถโจมตีเราได้นะครับ ทีนี้เราจะต้องมองหาบ้านของผู้เล่นที่มีเลเวลเกิน 4 แต่ต่ำกว่านั้นจะไม่สามารถเข้าไปได้ ถ้าหาไม่เจอเราสามารถกดเช็คที่ปุ่มรูปแบบได้ครับ ระบบจะบอกเลยว่าพื้นที่ไหนมีบ้านบ้าง และสามารถวาร์ปไปแถวนั้นได้ทันที ทีนี้เราก็ใช้การ์ดถอดรหัสเพื่อเปิดประตูบ้าน ซึ่งจะเป็นการยืนยันว่าเราเข้าตีบ้านนี้ได้เลย ภารกิจของเราคือการตามหาตู้อาณาเขตที่ทุกบ้านต้องมีอยู่แล้ว จะเป็นลักษณะคล้ายตู้เซฟสีดำ ในภาพที่เห็นตรงนี้อาจจะดูเหมือนง่ายครับ แต่ในอนาคตตอนที่ผู้เล่นหลายคนติดตั้งป้อมปืน หรือกับดักต่างๆภายในบ้านแล้ว การตีบ้านก็จะยากขึ้น และบางคนอาจจะซ่อนตู้ได้เนียนอีกด้วยสำหรับใครที่อยากซื้ออาวุธมาติดตั้งที่บ้าน ให้เปิดเมนูขึ้นมา แล้วเข้าไปในหน้าซื้อขาย เลือกร้านส่วนร่วมแคมป์แล้วกดหัวข้อป้องกัน ข้างในร้านนี้จะซื้อได้ด้วยค่าเงินที่เราจะได้จากการทำ quest ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับแคมป์ครับ พอเราหาตู้เจอแล้วก็ให้ยิงตู้อาณาเขตให้พัง แล้วเราจะได้ไอเทมชื่อผังป้องกันมา จากนั้นให้เราไปที่เครื่องหมายเฮลิคอปเตอร์ในแผนที่เพื่อกลับไปพื้นที่แคมป์ของเรา และส่งผังป้องกันนี้ให้กับเดวิดเป็นอันจบ quest ส่วนฝ่ายที่โดนตีบ้าน ในตอนนี้ยังไม่มีเรื่องของการปล้นทรัพยากร แต่ในอนาคตจะมีหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่ตอนนี้แค่จ่ายค่าซ่อมบ้านก็พอ ส่วนสิ่งที่เราจะได้จากการทำภารกิจนี้คือแต้ม skill และ buff guild สามารถทำได้วันละ1ครั้งนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป โดยเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ